สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมพระผงของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ จังหวัดอยุธยาปี 2527 นะครับ เป็นพระเนื้อผงองค์เล็กๆนะครับ พิมพ์ประทานพรนะครับ ขนาดก็อยู่สักประมาณสัก 2.5 คูณ 1.8 เซนนะฮะกว้าง 1.8 เซนยาว 2.5 เซนนะฮะเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เป็นของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ หลวงปู่ดู่ท่าน ละสังขารเมื่อปี 33 นะครับ ตอนมกราคมนะฮะ พระรุ่นนี้สร้างตอนปี 27 นะฮะก็ยังทันหลวงปู่ดู่อยู่นะครับผม วันนี้ผมเอามาให้ดูสัก 2 องค์นะครับ เป็นเนื้อผงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ จะได้เห็นนะครับว่าเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็มีขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ อารมณ์เหมือนพระของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ฮะกว้างแค่ 1.8 เซนเองนะ แล้วก็ ความ ยาวนะเนี่ยนะ 2.5 เซนนะครับ เล็กๆกำลังหน้าเลี่ยมเลยนะ น่าใช้มากๆนะครับ เป็นเนื้อผงสวยนะ เนี่ยนะครับ อยู่ในปางประทานพรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวองค์พระเลยละกันนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดนะ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ปางประทานพรนะฮะมือยกอย่างเงี้ยนะครับ หน้าองค์พระก็จะกลมๆอย่างนี้นะครับ เนื้อมวลสารสวยมากๆเลยนะ ด้านข้างเรานึกถึงขีดขีดขีดแบบนี้เหมือนพระของขวัญวัดปากน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์ที่น่าใช้นะดู องค์พระท่านยิ้มแบบมีความสุขใจดีมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองลงกล้องดูเนื้อสักนิดนะฮะ นี่นะ ก็จะออกมีฟูๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าอีกองค์หนึ่งนะครับ จะได้รู้สึกว่าพิมพ์ทรง เหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับอีกองค์หนึ่งนะ นี่จะมีมวลสารดำๆลอยๆขึ้นมาหน่อย จมูกอาจจะสู้องค์นู้นไม่ได้นะครับ องค์นี้ นี่นะ สวยนะฮะ น่ารักดี เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ มวลสารด้านหลังเนี่ยจะเห็นเม็ดดำแดงขาวชัดเลยนะ เดี๋ยวพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะ เห็นไหมฮะโทนออกมีอมเหลืองๆนะ นี่นะครับ มวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ ดำแดงขาวแล้วก็ มีรอยปาดเป็นเส้นขีดขีดนะฮะ เนี่ยนะครับ อยู่ทั่วไปเลยนะ ทางด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูองค์นี้นะ องค์นี้มีสององค์นะครับ นี่องค์นี้จะ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าองค์นู้นนะ จะมีคราบ เหมือนน้ำมันตังอิ้วลอยนะอันนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะดำแดงขาวเม็ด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 นะ แล้วก็มีรอยขีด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 เห็นไหมขูดขูดขูดเป็นเส้นนะ ชัดเจนนะครับด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆด้านข้างขององค์พระเนี่ยจะมีรอยนะ นี่นะครับ ไม่ชัดเดี๋ยวดูด้านนี้นะ นะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เช็ดกล้องนิดนึง เดี๋ยวก่อนดูรอยขีดผมว่าตรงนี้ก็น่าสนใจนะ เนี่ยนะครับ พอเอียงเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเห็นรอยขีดชัดเห็นไหมครับด้านข้าง เนี่ยนะครับจะมีความเป็นสองชั้นอยู่ด้านขวามือเรานะครับเนี่ยนะฮะยาวไปทั้งเส้นเลยนะ เห็นไหมครับมวลสารดำแดงขาวแล้วก็มีรอย เห็นนะฮะปาดปาดด้านข้างแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีความเป็น สองชั้นนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับเพื่อนเห็นไหมชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะ ตรงขอบเนี่ยนะครับ เห็นนะครับ แต่ด้านนี้ จะไม่มีนะ ซ้ายมือของเราเนี่ยนะ ก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับเนี่ย ทั้งสององค์เลยนะก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับเนี่ยนะเห็นไหมฮะ ขวามือของเรานะครับเห็นไหมเป็นชั้น สองชั้นนะครับเนี่ยนะ เห็นไหมครับ ซ้ายมือไม่มี นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ มีแต่ด้านขวาเห็นไหมครับ ทั้งคู่เลยนะ เนี่ยนะครับเห็นไหม แล้วก็จะมีรอยขูดขูดขูดนะ ของน่าจะเป็นการตัดมือนะครับ เนี่ยนะฮะ องค์เนี้ยจะเห็นชัดนะ ว่ามีการแบบเป็นเส้นๆนะครับ แดดแรงแบบ เนี่ยนะเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ด้านข้างเป็นเส้นขูดๆแบบนี้เลยนะ ไปถึงด้านหลังเลยนะครับทั้งด้านหลังก็เป็นนะครับเนี่ยเห็นไหม ขูดขูดขูดแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ พระปางประธานพรหลวงปู่ดู่ปี 2527 เนื้อผงนะครับ เอาคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้นะ องค์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เนี่ยนะฮะ น่าใช้ดีเหมือนกันนะครับนี่นะ เนี่ยนะครับอิ่มเอิบสวยงามนะฮะ ลองหามาใช้ดูนะครับเพื่อนนะน่าใช้มากๆเลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับเอาแบบคร่าวๆนะโอเคครับเบื้องต้นนะครับผมสวัสดีครับ